เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับนะผมGULENTHAMAIนะครับ วันนี้นะเรามาอยู่กับ Hop Piece นะ ก็ map นี้เป็น map ของคนไทยอีกแล้วนะ ของ แอดมิน toa piece นั่นเองนะ toa นะครับมาสำหรับ map นี้จะเป็น map แนว หาของวันพีชมั่วๆรวมๆกันไปเรื่อยนะฮะรวมๆอ่ะนะหลายอย่างรวมๆกันนะครับ มันก็จะคล้ายกับอะไรวะ มี เขาเรียกอะไรวะ เมื่อก่อนที่ว่าหลายอย่างรวมๆกันตีมอนแล้วของดอกผมไม่แน่ใจกันนะเกมอะไรลืมชื่อ นะฮะมา ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับนะซับUI นะก็มีส่วนของ stat นะครับ stat เนี่ยจะเป็น ยังไงเดีย1เวล1 stat ไอ้1เวลทุก stat เลย สมมุตินะเวล1แล้วทุกอย่างนะครับก็จะเป็น1หมดเลยทุก stat นะครับจะเป็น1เวล10ทุกอย่างก็10หมดเลยนะครับนะไม่ต้องมากดอัพเองนะฮะก็คือเวล อะไรวะเวลเยอะ damage ก็แรงประมาณนั้นนะฮะ ส่วนเงิน หรือเวลเงินไม่มีวันตันนะแต่ เลเวลเนี่ยตันที่900นะครับนะ ไม่ว่ามีอะไรมั่ง store เก็บของปกติฮะแล้วก็จะมีในส่วนของระบบ give money นะฮะก็คือ give เงินนี่แหละให้เงินนะสามารถให้เงินได้นะครับบอกเลยว่าดีมาก เอาล่ะ มาเดี๋ยวเรามาสอนเล่นกันดีกว่านะฮะ แล้วก็สอนพาหาของแบบเริ่มต้นดีๆนะครับ ซับเริ่มแรกนะฮะเวล1ก็ให้เราฟาร์มตรงนี้นะฮะถึงประมาณ เวล20นะ เอ้ยไม่ให้20อ่ะ40มา40นะครับ แล้วก็ซื้อดาบไปสักเล่มหนึ่งนะครับนะเป็นดาบคานะนะซื้อมาสักเล่มหนึ่งครับ แต่ถ้ามีใครแจกผมปีศาจนะครับ ก็คนนั้นจะฟาร์มดีมากครับบอกเลย มีผลอะไรก็ได้ผลหนึ่งอ่ะบอกเลยแม่งดีมากนะครับ เอาละมาไม่ได้เกาะต่อไปดีกว่านะครับ40เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเปลี่ยนเกาะมาเกาะตรงนี้นะฮะจะมีเกาะให้เราฟาร์มอยู่ ก็คือเกาะซ้ายนี้เลยนะครับ ก็ให้เรานะครับตีไปนะครับ ตีมอนไป แล้วก็จะมีโอกาส drop นะฮะ drop knife ก็คือมีดสั้นนะฮะก็คืออันนี้ ซึ่งของผมก็ไม่เยอะหรอกนะ ก็มีแค่ไอ้ผลปีศาจของวันหนึ่งกับมี เนี่ยฮะ ตรงนี้เลย อ่ะ ก็ถ้าฆ่าตัวนี้ครับ เราได้มีดสั้นมานะครับนะ สำหรับก่อนเนี้ยฟาร์มถึงเวล100นะกว่าๆได้เลยนะครับนะ ผมฟาร์มถึงอะไรไม่รู้ลืมแล้ว นะครับ แต่เวล100เสร็จนะฮะให้มาฟาร์มตรงนี้แนะนำตรงนี้เลย ตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ เพราะว่าจะมีโอกาส drop orb ที่เอาไว้หาดาบโยรุด้วย นะฮะ โยรุใช่บอสดาบโยรุนะครับ ซึ่งเราต้องตีพวกมอนพวกนี้ไปนะครับ เห็นไหมขนาดเลือก900ยังตียากเลยนะครับ เอ้ยพี่เกาะวะแป๊บนะ ตอนนั้นเหมือนผมข้ามมาเกาะนี้แต่ว่าเอาจริงนะครับ ถ้าไม่ข้ามก็จะเหมือนจะเป็น เกาะต่อไปจะเป็นเกาะหิมะมั้งถ้าไม่ผิด หรือเปล่านี่ลืม ขออภัยด้วยนะทุกคน ลืม เดี๋ยวไปก่อนสักครู่ ถึงสักทีสิวะ ไป เอาล่ะเข้าวันนี้เลยนะครับใช่ไหมใช่ต้องมาฟาร์มไอ้นี่ก่อน ถูกแล้ว นะฮะ เวล100กว่าไม่ให้มาฟาร์มตรง snow ก่อนนะเมื่อกี้บอกผิดเกาะนะ เพราะ snow เนี่ยเหมือนจะไม่มีของ drop นะครับ snow เสร็จแล้วนะครับให้เราไปที่เกาะเห็ดเลยนะครับ ให้ตีจนกว่าจะ drop ดาบอยู่รู้ก็ได้นะสำหรับคนที่แบบอยากใช้ดาบนะซึ่งผมใช้ผลไงเลยไม่ใช้ดาบนะแต่อาจจะหาสักวันหนึ่ง อ่ะ อันนี้เป็นเกาะถัดมาจากเกาะเห็ดนะครับก็เกาะเห็ดฟาร์มไปไม่เท่าไหร่ก็ได้นะ อันนี้จะเป็นเกาะถัดมานะครับนะเกาะนี้จะ drop ของโกงอย่างดาบไฟนะบอกเลยว่าดาบไฟโกงมากเอาเนี่ยได้ละ โอ้โหเมื่อวานตีทั้งคืนไม่ drop อ่ะ ก็อาจจะมีให้เสกบอสนะก็คือบอสที่อยู่เสกนี้เลยมันจะล่องหนนะต้องเดินมองดีๆนะ นี่เลยบอสเกิดละ ตีไปเลยฮะ โอ้ย ก็บอสนะครับจะมีโอกาส drop ดาบมาให้ drop ไหม ไม่ drop เกมมันเกลือว่ะ ผมลองตีสักทีกันนะ ไม่ drop นะ บอกเลยว่า drop ยากค่อนข้างที่ยากนะสำหรับ item เกมนี้นะ นะฮะ ประมาณนี้นะ ก็ถ้าเราฟาร์มเกาะนี้เสร็จแล้วนะครับก็ให้เราเปลี่ยนเกาะนะแต่ถ้าใครจะฟาร์มเงินน่ะ ฟาร์มเงินแบบเลเวลด้วยน่ะ ผมจะไม่ขอแนะนำให้ฟาร์มเกาะนี้นะไอเกาะเนี่ยเกาะไอบอสตรงนี้ไอเกาะมอนตรงนี้นะดูเงินนะ อันนี้เงินมี99ล้านมั้ง ดูนะฮะ มอนจะได้ประมาณกี่พันเอง มอนจะได้มา 2,000 นะอุ้ยออฟดับตีบอส ได้ 2,000 นะครับแต่ถ้าเราตีเกาะมอนเกาะเห็ดนะครับคือมันจะได้เยอะกว่านะ ไม่รู้ลืมปรับหรืออะไรนะแอดมิน เรียบร้อยไม่ drop ดาบเหมือนเดิม เอาล่ะนะเดี๋ยวดูนะครับนะ เมื่อกี้ได้ 2,000 ใช่ป่ะนะฮะถ้าตีนี้นะดูนะ เอ้าไม่ได้ อันนี้เลขกลมๆอยู่นะได้อยู่ ไม่กลมละ ก็ได้ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 นะครับใช่ 5,000 ถึง 6,000 นะครับ7,000 7,000 ได้ 7,000 บอกแล้วตัวนี้ฟาร์มนี้มากนะครับ อ่ะสำหรับถ้าฟาร์มตัวนี้เสร็จแล้วไปฟาร์มตรงไหนต่อนะครับจะมีเกาะสุดท้ายอยู่นะครับจะเป็นในส่วนของด้านหลังนู้นเลย เห็นเกาะตรงต้นไม้ได้ไหมเดี๋ยวผมพาไปดู อาจจะนานหน่อยนะฮะเนื่องจากว่ามันเดินช้า เกาะมันก็ไม่บวกความเร็วอะไรมากหรอกนะฮะ โอ้ยไปทีสิวะ มา นี่ฮะอันนี้เป็นเกาะสุดท้ายนะซึ่งเหมือนจะว่า มอนจะไม่ drop ของนะฮะแต่ถ้าตีมอนนะบอกเลยได้เงินเยอะนะฮะ อันนี้เงินกลมๆนะ ปรับ ได้มา 5,000 นะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นตัวชมพูนะ GG E C T นะฮะไม่ก่อนนี้ไม่บอสนะฮะ อันนี้ก็ได้ประมาณ 7,000 นะฮะ บอกเลยว่าถ้าฟาร์มก่อเหตุก็ไม่ต่างกันมากนะแต่อันนี้จะได้ AP เยอะนะครับ มาต่อไปในส่วนก่อนสุดท้ายนี่หว่านะฮะ เซิร์ฟก่อนสุดท้ายนะครับจะอยู่นี่เลยนะครับ ถามว่าก่อนนี้มีอะไรมั่งจะมีกล่องให้เรากด FK นะใครอยากกด FK ก็ มากดได้นะครับ สำหรับการกด FK ก็จะได้เงินนะเดี๋ยวเข้าไปดู ผมเก็บออฟทีไว้ไม่ได้เก็บนะ นะฮะนี่เลยนะครับ ก็มีบอส drop True Skill Refuse ซึ่งผลที่ผมใช้อยู่นั่นเองนะครับเป็นผลที่โอกาส drop 0.1 มั้ง ไม่แน่ใจ 0.1 หรือเปล่านะครับ แต่โกงสุดในเกมแล้วผมก็มีอันหนึ่งนะตีบอสประมาณ20 ตัวมันได้มาอันหนึ่งนะ แล้วก็ไม่ได้อีกเลย นะฮะนี่เป็นกล่องนะครับอันนี้นะครับจะเป็นผ้าคลุมนะบวกเรื่องประมาณเยอะมากนะครับเป็นล้านเลยนะฮะส่วนนี้นะจะ drop orb นะ ที่เอาไว้ตีบอสนะครับกับ ผลนะมันจะมีโอกาส drop อันนี้ด้วย ง่ายๆ drop สองอย่าง drop อันนี้กับที่เชิญบอสมั้งไม่แน่ใจ นายเห็นมันเขียนอยู่ว่าบอส drop หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ หรือมันจะ drop แค่ทีดีเพื่อเอามาตีอย่างเดียวหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะฮะ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับแบบนี้นะฮะนะก็สำหรับใครอยากเล่นน่ะก็สามารถนั่งเล่นกันได้นะทุกคนเดี๋ยวทิ้งด้านล่างเหมือนเดิมนะฮะตอนนี้ก็มี XP คูณ2กับ โกคูณ2อยู่นะก็ใครอยากฟาร์มก็เร็วๆแล้วกันนะ ขอตัวลาไปก่อนทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไปฮะ